สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ รัสเซียยูเครนเจรจาชั่วโมงครึ่งล้มเหลว ดับฝันกระทิง กดหุ้นยุโรปและสหรัฐร่วง อี ซี บี เซอร์ไพรส์เร่งลดอัตราซื้อสินทรัพย์ ดันยิวพันธบัตรยูโรโซนพุ่ง นำโดยอิตาลี คุณลากาศแถลงข่าวปลอบขวัญตลาดกล่าวว่า ธนาคารกลางยุโรปคงรอสักพักหลังโครงการซื้อสินทรัพย์จบสิ้นไตรมาสสาม แล้วค่อยพิจารณาเรื่องดอกเบี้ย โดยการปรับขึ้นจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตลาดปรับความคาดหวัง อี ซี บี ขึ้นดอกเบี้ยปีนี้จาก สามสิบ basis point ขึ้นไปเป็น สี่สิบสาม basis point เพราะดูเหมือนความเสี่ยงสงครามมีอาจยับยั้งความพยายามควบคุมเงินเฟ้อ ซี พี ไอ สหรัฐกุมภาพันธ์บวก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สูงสุดกว่า สี่ ทศวรรษ ราคาเชื้อเพลิง ของชำ และที่อยู่อาศัยเป็นกลุ่มที่นำดัชนี หากไม่รวมอาหารและพลังงาน Core ซี พี อี บวก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year สูงสุดตั้งแต่สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ค่าจ้างโตไม่ทันเงินเฟ้อ ส่งผลให้ค่าจ้างแท้จริง ลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ month on month ลบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year กดดันกำลังซื้อของผู้บริโภคค่ะ ขุนคลังคุณเยเลนเตือนชาวอเมริกันคงเผชิญเงินเฟ้อสูงน่าอึดอัดไปอีกปี รัฐบาลคุณไบเดนเจอแพะตัวใหญ่โบยให้เป็นความผิดของคุณปูติน ความเสี่ยงถดถอยหรือ recession risk ในอนาคตกำลังเพิ่มขึ้น ขณะเงินเฟ้อสูงยังหยุดไม่อยู่ รัฐบาลสหรัฐส่งสัญญาณทำใจสนับสนุนมุมมอง Live with inflation เฟดคงขึ้นดอกเบี้ยและทำ คิว ที เพื่อชะลอความร้อนแรงของระดับราคา แต่ไม่ถึงกับพังเศรษฐกิจทันทีด้วยน้ำมือของตนเอง สินค้าโภคภัณฑ์ยังคงขาดแคลน ราคาพักฐานลงมาในระยะสั้น สร้างโอกาสเข้าซื้อลงทุนรอบใหม่ สำหรับกองทุนอิงโภคภัณฑ์ทั้ง เค ที Oil เค ที Energy เค ที Mining และ เค ที Gold การลงทุนอื่นๆ ถือเท่าที่มีโดยยังไม่ควรผลีผลามเข้าไปถัวค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด จุด บวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยดัชนีตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวอิงแดนบวกตามตลาดภูมิภาค จากความหวังสงครามรัสเซียยูเครนยุติ แต่มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาจากความไม่แน่นอนของการเจรจาที่ยังกดดัน ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เงินบาทอ่อนค่าจากเปิดตลาดในช่วงเช้า โดยตลาดยังมีความกังวลต่อสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน ส่วนฝั่งของเอเชียนิกเกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือน เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก หลังสัญญาณน้ำมันดิบพลิกร่วงลงเมื่อคืนวันพุธ หลังพุ่งขึ้นจากวิกฤตยูเครน นิกเกิปิดไปที่ สองหมื่นห้าพันหก ร้อยเก้าสิบจุดสี่ศูนย์ จุด บวก สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกตามทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลกที่ดีดตัวขึ้น หลังมีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์เก้า จุด บวก หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี รวมทั้งรายงานที่ว่าการเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนประสบความล้มเหลว ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าหก จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพฤหัสระดับต่ำสุดของวันหลัง อี ซี บี สร้างความประหลาดใจให้กับตลาด โดยการส่งสัญญาณเร่งยกเลิกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเร็วกว่าคาด ขณะที่การเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนประสบความล้มเหลว ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสองร้อยเจ็ดจุดสองศูนย์ จุด ลบ สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ จุด ลบ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเก้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า จุด ลบ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี นอกจากนี้ค่ะนักลงทุนยังแห่ซื้อดอลลาร์ซึ่งเป็นสกุลเงินปลอดภัย หลังมีรายงานว่าการเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนประสบความล้มเหลว ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ค่ะ ปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่สอง ลดลงไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยหก ดอลลาร์ สองเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากรัสเซียให้คำมั่นว่าจะยังคงจัดส่งน้ำมันตามที่ตกลงไว้กับบรรดาผู้ซื้อนอกจากนี้การส่งสัญญาณที่สับสนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังส่งผลให้ภาวะการซื้อขายในตลาดน้ำมันเป็นไปอย่างผันผวน เบรนท์เองค่ะ ลบไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์ สามสิบสาม เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยสัญญาณทองคำดีดขึ้นมายืนเหนือที่ระดับ สองพัน ดอลลาร์ได้อีกครั้ง เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสงครามที่ยืดเยื้อในยูเครน และภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนบวก ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพัน ดอลลาร์ สี่สิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ